หลักไม่ได้รู้ถ่ายรูปเฉยๆยังไม่สวยไงไม่บอก
จ้าเป็นอย่างนั้น
เอาเฮ้ย
เอ้า เอ้า
ฮะ
โอ้
เอาทำไม
หนูก็เป็น
อ้าว
งั้นน่ะ
เหมือนกัน
ทำไมอ่ะฮะ
ลุกขึ้นมาแล้วเอาพาลุก
เรารู้ว่าต้องออกกล้องปุ๊บ
ลุกก่อน ทำไมอย่างนั้นน่ะ
เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย
ทำไมงั้นน่ะ
ฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะหนู
เอ้าหันเอ้า
ขอบคุณด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
พอคนแปลงร่างเป็นสิงโตปะเนี่ยใหญ่ขึ้นอ่ะ
โอ้โห
เออ
มันนี่ขนาดไม่ได้เป่าย้อนนะ
ใช่
ไหนวันนี้หนูกินอะไรไปบ้างคะ หนูกินอะไรไปบ้าง
โอ้โห
โอ้โหเลย
ไม่ออกเลยครับกินแต่น้ำเปล่า
หนูกินอะไรไปบ้างเมื่อกี้
กินน้ำเปล่า
กินส้มไป
เอาไปกินส้มไปด้วยโอ้
ส้มเมนดารินนะ
แตงกวาหนูว่าก็เยอะอยู่นะ
แตงกวา
แตงกวา
อ่า
ผักกาดขาวผักสลัด
เออ
ใช่ปะ
ผักอันนั้นผักอะไรนะคะผักที่แบบคล้ายๆผักสลัดอะแม่แต่ว่ามันเป็นอีกอันนึงอะ
ปัก
อะไรอะไร
ลูกเล็ก
โอ๊กเหรอ
อะไรสีแดงอะไรของพี่เล็กอ่ะ
คอส
เออ
เรดโอ๊ต
นั่นแหละเล็ก
เรดโอ๊ก
โอ๊กอะไรนั่นน่ะ
เออวันนี้กินสลัดผักไป
ใช่แล้วที่หนักๆคือขนมพี่เจียว
เดียว
ใช่หนักแต่เช้าเลยแหละสเต็กอีกสอง
3-4 ถุง 2
สเต็กอีก
แท่ง
วันเนี่ย3-4ถุงแล้ว
เออ
เราลองผลิตภัณฑ์ของเขาบ้างมีอะไรบ้าง
เออม
เนาะ
ี
มีแล้วป่ะมีสติ๊กป่ะ
ไม่เจียวทำเจียวเป็นไก่อบแต่ว่ามีรสชาติต่างๆรสตับ
สติ๊กเราไม่มีหนูเรา
รสสตรอเบอรี่รสแซลมอนเออรสชีสอะไรของเขาอ่ะเออ
ใช่ รสชีสเออ แต่ว่าเป็นไก่
เป็นไก่อบแล้วก็เป็นผงไก่อบไว้โรยผงผัก
อืม
อืม
พิธีกรถามต่อ
อ่ะถามต่อ
พิธีกรว่าไง
นี่จะแบบกำลังจะเตรียมตัวตอบ
เออ
ถ้า ปริญญาอะไรนะคะ
ไปเรียน
ปริญญาเก้า
เก้า
ปริญญาเก้า
กล้าประโยคตกไปไหนก็ไม่รู้
<laughs>
หาไม่เจอตกมา
หาไม่เจอนะ
พอเพลินมองกล้องหน่อยดิ
พอเพลินงงกล้องดีพอเพลินเขาจะสัมภาษณ์ดารานะเนี่ย
แนวโน้มว่าจะมีสติ๊กมั้ง
สัมภาษณ์ดารา ต้องเป็น
แนวโน้มแนวโน้ม
ต้องทำสติ๊กใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวน้องไม่ทำไม่ให้
แนวโน้มนี่ต้องมีแนวโน้มนะพูดใส่ฉากกันจริง
เครื่องแพ็คเลยมีเครื่องแพ็ค
ต้องไปโรงงานเขาอยู่เราต้อง
เออ
เออเราไปมา
ไปพะเยาโรงงานเขาอยู่พะเยาต้องไปเที่ยวพะเยากันค่ะ
ไม่เอาไป
สมัครงานเลย
พิธีกรถามสมัครงานเลยสมัครงาน
มากระโดด
คนงานรับเพื่อนงาน
โอ้โหลูกเล็กลูกเล็กเป็นเสียเล็กนะโอ้โหใครจะกล้าจ้างเสียเล็ก
เออ ใช่
เสียเสียเล็กมีที่อยู่ระยองประมาณ30,000 ไร่นะ
เออเห็นไหม
เออ
เออ
30,000ได้เลย ออกไม่ได้นะออกเดี๋ยวรู้ไม่เอาเดี๋ยวกรรมกรเล่นนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คือ <laughs>
วันนี้พาเขาเพลินมาเที่ยวป่าไผ่
อ่ะ กลับบ้านละ
ดูตูดนางเซ็กซี่แค่ไหน
เออบ้านกันแล้ว ไป มันไม่เดินธรรมดาไงเจียว
แม่
มันลากไปเห็นไหม
แรงเขาดีอ่ะ
เออ เดินแบบพี่แจ็คได้ไหมอะลูก เดินเรียบร้อยแบบพี่แจ็คได้ไหม
แจ็คควรจะดึงนะแม่ แจ็คควรจะดึง
หรอ หรอ
ใช่ค่ะ
ไป ไปค่อยๆเดิน
ก็ดีนะแม่เป็นการลดความอ้วนนะ
แขนไงแขนจะไปก่อน <laughs> เอาละคุณพาเพลิน
แต่ว่าแจ็คมันเป็นตัวผู้แม่มันเป็นฉี่นะพี่
เออมันต้องแซงอาณาเขต
เออแต่ว่าพี่พาเพื่อนเขาไม่ได้เรี่ยราดไหม
ไม่แต่เขาจะลากเขาจะดึงแบบเนี่ย เขาจะนำไปแล้วก็กลับบ้านแล้วอ่ะป้าค่ะ
สวยจังเลยเนาะดูสิ
คนสวย
คนสวยผิวขาวหน้าขาว เกาหลี
อันยาเซโย
เออฮายองซโย
อันยาเซโย
ฮายองซโย ฮายองซโย
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถ
โอเค หางไม่
มาหน้าเกาหลีไง
ไหวจริงเลยนะ